ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเงินมาพอหรือเปล่าล่ะท่าน นี่เจ้าคิดว่ายังเป็นคุณชายหลิวผู้ที่ร่ำรวยอยู่อีกงั้นเหรอตอนนี้ข้ารวยกว่าเจ้าร้อยเท่าพันเท่า ทุกท่าน ตัวข้าหลิวหยินเคยร่ำรวยมาก่อนวันนี้ตระกูลข้ากลับล่มจมบ้านแตกสลายขาดพ่อแม่ตายจากข้าถึงได้รู้รสชาติความขื่นขมของการสูญเสียคนในครอบครัว ถ้าแม่นางคนนี้ตกไปอยู่ในมือของนายน้อยซูเกรงว่าภายภาคหน้าจะอยู่หรือตายก็คงจะทรมานพอๆกัน พวกเราเห็นลูกแกกำลังจะโดนกินจะให้อยู่เฉยได้อย่างไรกันแม้ตัวข้าตอนนี้มีเงินแค่ตำลึงเดียวแต่ก็ขอบริจาคให้นางไปใช้จัดงานให้แม่ นั่นนะสิสาวน้อยคนนี้น่าสงสารจะตายช่วยนางกันเถอะนั่นสินั่นสิ แค่ตำลึงเดียวเองข้าเอาด้วย ข้าด้วยข้าก็บริจาคด้วย ขอบคุณคุณชายหลิวขอบคุณทุกท่านมากๆเป็นพระคุณกับข้าจริงๆเจ้าค่ะ น่าจะพอนะเอาไปจัดงานศพดีๆให้แม่ของเจ้าเถอะ ที่เหลือก็เอาไว้ใช้ตามหาเบาะแสพี่ชายของเจ้าก็แล้วกันเออ ดันไม่เป็นอย่างที่เจ้าต้องการซะงั้นน่าเห็นใจน่าเห็นใจเอาเป็นว่าลากันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะขอรับ หน่อยไอ้นี่อย่ามาโทษข้าว่าข้าไม่เห็นแก่มิตรภาพเมื่อวันวานก็แล้วกัน จัดการมันข้าต้องการระบายอารมณ์เอาแค่บาดเจ็บก็พอคนอย่างมันกระทืบให้ตายก็เสียเท้าเปล่าๆข้าทำอะไรน้อยไม่พอใจงั้นเหรอ ขุนชายระวังเจ้าค่ะ เจ็บนะเว้ยนี่นี่เจ้ากล้าดียังไง กล้าดีเรื่องอะไร ดีนะที่เมื่อก่อนเราฝึกต่อยมวยบ่อยๆเพื่อความแข็งแรงของร่างกาย แต่ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปครั้งนี้ต้องไปออกกำลังกายเพิ่มหน่อยแล้วจะเจ้ามีความสามารถแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าต้องไม่ใช่หลิวหยินแน่ๆ ถูกต้องหลิวหยินคนเก่าได้ลาโลกนี้ไปแล้วตอนนี้หลิวหยินคนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว เรื่องพนันเจ้ากับพี่โจเป็นคนรวมหัวกันวางแผนสินะหลอกให้วางเงินเดิมพันจนหมดตัวหลิวหยินคนก่อนอ่อนต่อโลกเกินไปแต่ตอนนี้ข้าจะเอาคืนให้สาสม เฮ้ อต่อให้เจ้ารู้แล้วเจ้าจะทำอะไรได้หนึ่งเดือนหลังจากนี้พี่โจก็จะเกณฑ์ลูกน้องมาขนทุกอย่างของเจ้าไปอยู่ดี ถ้าเจ้าปากโป้งแล้วก็เขาก็จะเอาชีวิตแกไปด้วยที่แท้พวกเจ้าก็สนิทกันมากสินะ รู้ก็ดีแล้วถ้าเจ้ายอมเลียรองเท้าข้าแล้วก็ข้าจะไปบอกพี่โจให้ไว้ชีวิตเจ้าก็ได้ ก็ดีงั้นพวกเรามาตั้งตารอกันเถอะ หน่อยเจ้ามันก็แค่ขยะที่ไม่เหลือใคร กล้ามาลองดีกับข้าเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน ยายเด็กคนนั้นนี่ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ คุณชายหลิว ข้า จัดงานศพให้แม่เจ้าเรียบร้อยแล้วเหรอ เจ้าค่ะหลิงหลานยินดีจะเป็นบ่าวรับใช้ตอบแทนพระคุณของคุณชายเจ้าค่ะไม่ใช่เงินของข้าคนเดียวสักหน่อยเจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกนะ พี่ชายของข้าเคยบอกไว้ว่าเกิดมาเป็นคนติดหนี้บุญคุณต้องทดแทนหากไม่ได้คุณชายช่วยไว้เกรงว่าข้าคงจะได้เจอกับความยากลำบากมากกว่าที่เป็นอยู่ เฮ้อ ในตัวเจ้ามีเงินเหลืออยู่ไหมเจ้าค่ะ งั้นตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ อี เฮ้อ เจ้าอ่านเขียนหนังสือได้ไหม อืม เอาอย่างนี้ตอนนี้ข้ากำลังขาดเลขาอยู่พอดีถ้าเจ้ายินดีก็มาเป็นพนักงานคนแรกของข้าเลยสิเลขาคืออะไรเจ้าคะแล้วพนักงานคืออะไรเจ้าคะ เอออันนี้เหรอก็คอยอยู่ข้างๆข้าคอยช่วยเหลืองานด้านต่างๆก็เป็นบ่าวรับใช้ไม่ใช่หรือคะต้องคอยรับใช้ข้างกายตลอดเวลา ไม่เหมือนกันไม่ใช่บ่าวรับใช้แบบนั้นงานที่เจ้าลงแรงไปข้าจะมีรางวัลตอบแทนให้ด้วย ว่ายังไงล่ะ ขอแค่คุณชายต้องการข้าก็ยินดีเจ้าค่ะดูเหมือนว่าจะต้องสอนงานตั้งแต่พื้นฐานเลยแฮะ ข้าชื่อหลิวหยินดีใจที่ได้เจ้ามาเป็นคนงานคนแรกของตระกูลหลิวนะ ไปกันเถอะเข้าไปหาอะไรกินก่อน รับเลขามาหนึ่งคน ข้ากลับมาแล้ว ไม่ต้องซ่อนหรอกรีบออกมาเถอะเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกัน เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าซ่อนตัวอยู่ข้าอาจจะออกไปนานแล้วก็ได้ ก็เจ้าให้เงินข้าไว้ต้องหนึ่งตำลึงนี่นา เชอะก็แค่เงินตำลึงเดียว เรื่องเล็กๆแค่นี้เนี่ยนะ เงินหนึ่งตำลึงนี้ไม่ได้มีค่าแค่หนึ่งตำลึงสักหน่อยแต่พอหลังจากที่ข้าพูดแทงใจดำเจ้าแล้วก็พูดให้เจ้ามีความหวังต่อชีวิตในภายภาคหน้ายิ่งข้าขอเงินแค่น้อยนิดเจ้าก็ยิ่งสงสัยว่าข้าจะทำยังไงกับมันเพราะฉะนั้นโอกาสที่เจ้าจะอยู่ต่อนั้นมีเยอะมาก เชอะก็แค่คนบ้านล้มละลายแต่ตอนนี้ทำมาเป็นอวดเก่งข้าก็แค่อยากรู้ว่าคนอย่างเจ้าจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรได้บ้างโอ้ เจ้าก็แอบตามมาดูข้าอยู่นี่เห็นทีเด็ดอะไรข้าไปบ้างล่ะนนี่เจ้ารู้ได้ยังไงข้าอุตส่าห์ซ่อนตัวอย่างดีเชียวนะ ถ้าเจ้าฟังวิธีหาเงินของข้าแล้วเอาแต่นั่งคอยฝันหวานอยู่ที่นี่ก็แปลว่าข้าเลือกหุ้นส่วนผิดคนนะสิ มาตรฐานในการเลือกหุ้นส่วนของข้าน่ะสูงมากนะ ใครอยากให้เจ้าเลือกกันล่ะก็แค่คนถังแตก แต่ว่าเราลงมาคุยกันตรงนี้ดีกว่าไหม มองขึ้นไปแบบนี้ข้าไม่ค่อยจะมีสมาธิเท่าไหร่ เฮ้ย งั้นเจ้าก็พูดมาว่าเจ้าคิดจะทำอะไร ข้าเอามาแล้วนี่ไง นี่อย่าบอกนะว่าเจ้าจะเอาเด็กไร้เลียงสาไปขายที่หอนางโลมแล้วก็หาทางพาออกมาขายตัวซ้ำๆน่ะฮ่าฮ่าเจ้าเรียนรู้ได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเจ้ากล้าทำเรื่องชั่วๆแบบนี้แล้วก็ข้าจะเอาเจ้าไปฝังดินเดี๋ยวนี้แหละปปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้อย่าทำผักช้ำผักนี่คือพระเอกเลยนะ เงินหนึ่งตำลึงเจ้าเอาไปซื้อของพวกนี้เนี่ยนะ นี่เจ้าหมายความว่ายังไง เมื่อกี้ข้าพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอหนึ่งตำลึงนั่นข้าไม่ได้เอาไปซื้ออะไรข้าเอามาเพื่ออยากให้เจ้าอยู่รอข้าที่นี่ต่างหาก ส่วนของพวกนี้ ที่ตลาดมียายคนหนึ่งกำลังขายผักแต่เพราะตัวเองพูดไม่เก่งก็เลยขายผักได้น้อยผักสดๆจ้า ข้าก็เลยช่วยนางขายจนหมดนางก็เลยให้ผักพวกนี้มาเป็นการตอบแทน อีกคนก็เท่าแก่ร้านขายเนื้อแกยืนอั้นฉี่อยู่นานมากแล้วข้าก็เลยอาสาไปยืนเฝ้าแผงให้เลยได้เนื้อกลับมาหนึ่งก้อน แล้วก็มีอีก เฮ้อจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นลำบากกันทุกคนเลย ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีปัญหาแต่ในตลาดที่มีของขายมากมายข้ามองเห็นถึงคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ต่างหากถึงได้ยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วก็ได้ของตอบแทนมา นี่คือวิธีการหาเงินข้อที่หนึ่งค้นหาโอกาสทางธุรกิจ โอกาสในการค้าของเจ้าก็คือสิ่งนี้น่ะเหรอจะเอามาหาเงินหนึ่งพันตำลึงในเดือนเดียว เจ้าทั้งสองไปรอข้าที่ศาลาหินด้านหลังก่อนนะเดี๋ยวงานรถโชว์จะเริ่มขึ้นแล้ว ทำตัวลับๆล่อๆเชอะข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะเอาของพวกนี้ไปทำเงินอะไรได้ นี่น้องสาวเจ้าโดนเขาหลอกมาได้ยังไง คุณชายไม่ได้หลอกข้าคุณชายช่วยข้าไว้ต่างหากข้าเต็มใจมาเอง ช่วยเจ้า แม่ของข้าเพิ่งจะเสียไปข้า สบายใจได้เลยน้องสาวพี่สาวคนนี้จะปกป้องเจ้าเองถ้าหมอนั่นกล้าทำอะไรเจ้าละก็แม่จะฟาดให้มียั้งเลย คุณชายเป็นคนดีมากๆที่จริงแล้วเมื่อคู่ข้าคิดอยากจะเป็นสาวใช้เพื่อตอบแทนพระคุณของคุณชาย แต่แต่ว่าก็ถูกคุณชายปฏิเสธ หางั้นเขาจะพาเจ้ามาทำอะไร คุณชายบอกว่าข้าไม่ใช่คนใช้ของใครข้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สง่าผ่าเผยข้าสามารถทำงานแลกเงินได้โดยการเป็นเลขาให้กับเขา เขาพูดแบบนี้กับเจ้าจริงๆงั้นเหรอเออข้ารู้สึกว่าคุณชายดูต่างจากคนอื่นๆนะ ของอร่อยมาแล้ว นี่คืออะไร หมาล่า หาแล้วเจ้านี่มันกินยังไง เจ้าชอบกินรสชาติไหนเผ็ดหรือว่าหวาน เผ็ดนิดหน่อย แล้วเจ้าล่ะมมีส่วนของข้าด้วยเหรอเจ้าคะ ถ้าเลขาไม่กินให้อิ่มท้องแล้วจะมีแรงทำงานได้ยังไงกันเล่าถ้าถ้างั้นข้าขอลองแบบหวานเจ้าค่ะจัดให้ ลองชิมดูนะ เออเจ้านี่มันต้องกินยังไง ก็ใช้ปากกินไง อะอะไร ใช่ไหมล่ะงั้นลองแบบเผ็ดดูไหม ได้เจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ ข้าท่องยุทธภพมานานขนาดนี้ยังไม่เคยพบเคยเห็นนี่เป็นวิธีกินที่สดๆและง่ายอะไรอย่างนี้ ในปากมีทั้งรสชาติเผ็ดและชาลิ้นได้รับการกระตุ้นอย่างร้อนแรงทุกๆไม้ก็มีสัมผัสที่ไม่เหมือนกันเหมือนผสานรวมกับรสชาติเผ็ดชาก็ออกมาเป็นรสชาติที่แตกต่างกันทำให้หยุดกินไม่ได้เลย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย ข้าขออีก
ข้าขออีก
หมดแล้ว บอกแล้วไงว่านี่แค่รถโชว์ ถ้างั้นขอเชิญคุณหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นหน่อยได้ไหม เออ หนึ่งของที่ทำมันก็ใช้ได้อยู่สามารถตอบสนองรสนิยมการกินของผู้คนและผู้คนทั่วไปสามารถกินได้ ดีมาก สองวัตถุดิบสามารถหาซื้อได้จากตลาดสะดวกสบายเวลาการจัดเตรียมอืมอืม สามตอนนี้ในตลาดก็ยังไม่มีอาหารแบบนี้ขายด้วยถูกต้อง แต่ว่า ตัวข้าเองก็มีเงินทุนทำไมข้าไม่ทำขายซะเองล่ะ พี่คะฟังเขาพูดก่อน เพราะข้ามีสูตรเด็ดยังไงล่ะ นี่คืออะไร หลิวหยินโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้เนาะ พวกนี้ใครกันช้าก่อน เก็บมันไว้ให้ดีเจ้าค่ะ หมายความว่ายังไง พี่โจคุณชายซูมาหาข้าถึงหน้าบ้านมีเรื่องอะไรงั้นหรอ ข้าจะมายึดบ้านเจ้ายังไงล่ะ เจ้านะรีบเก็บของแล้วไสหัวออกไปซะ ตามสัญญาเขียนเอาไว้ว่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้นี่นะท่านไม่มาเร็วไปหน่อยงั้นหรอ พี่โจกับข้าจะเตรียมการสร้างหออี้เซียงที่นี่แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นฤกษ์ดีถ้าเจ้าคุกเข่าคำนับข้าสักสองสามทีข้าอาจจะให้เจ้ามาเป็นบ่าวรับใช้ของหอที่นี่ข้าแรงเป็นข้าวหนึ่งมื้อก็แล้วกัน โอ้ สมกับที่เป็นคุณชายหลิวจริงๆ บ้านล้มละลายพ่อแม่ตายจากแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะหาความสุขสำราญเจ้าใช้เล่ห์กลอะไรหลอกแม่สาวน้อยคนนี้มาที่นี่กันล่ะ ข้าว่าเอาแม่นางสองคนนี้มาเป็นตัวชูโรงของหอเราดีกว่าพี่โจท่านจะเลือกมาคนหนึ่งลองสักน้ำก่อนไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่าคนเดียวมันจะไปพออะไรข้าจะลองมันทั้งสองคนนั่นแหละ ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วกล้ามาหาเรื่องข้าถึงที่แบบนี้ เจ้าจะขวางข้าทำไมข้าจะไปจัดการพวกมัน ถ้าจะลงมือต้องหาโอกาสดีๆการต่อสู้มันจะได้สนุกขึ้น พี่โจข้ายอมรับว่าข้าแพ้พนันเรื่องหนี้ที่ข้าติดไว้ข้าพร้อมที่จะจ่ายคืนท่านแน่นอน ในสัญญาเขียนเอาไว้ว่าหากข้าหาเงินมาใช้หนี้ได้ไม่ครบภายในหนึ่งเดือนท่านถึงจะยึดบ้านตระกูลหลิวไปได้ท่านก็เป็นคนมีหน้ามีตาในเมืองนี้ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปใครจะกล้าไปเล่นพนันที่บ่อนของท่านอีกล่ะ ก็จริงพูดถึงเรื่องการพนันสัญญาต้องเป็นสัญญาถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปมันจะไม่ดีต่อชื่อเสียงของข้าแน่คนจะหาว่าข้าเอารัดเอาเปรียบคนเสียพนัน พี่ใหญ่ท่าน ปิดประตู แค่เรื่องไม่แพร่ออกไปก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม คุณชายซูเจ้าว่างั้นไหม ฮ่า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 สมแล้วที่เป็นพี่ใหญ่มีเหตุผลที่สุด ฮ่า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  หน่อย ข้าละเกียจพวกอันธพาลแบบนี้ที่สุดเจ้าดึงดูดความสนใจของพวกมันข้าจะไปจัดการพวกมันเอง อย่าใจร้อนถ้าเจ้าฆ่าพวกมันค่าหัวของเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นและข้ากับหลิงหลานก็จะซวยไปด้วย ถ้างั้นจะทำยังไงดีล่ะสู้ก็ซวยไม่สู้ก็ซวยอยู่ดี คอยดูข้าให้ดี อย่าหาว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้าเลยเจ้าจะมอบบ้านให้ข้าในตอนนี้หรือว่าจะให้ข้า เลือกความตายด้วยตัวเองแล้วลงไปเฝ้าพ่อเจ้าที่นรกไป <laughs> หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนหลังจากนี้ข้าจะคืนเงินให้พี่โจ หนึ่งพันสองร้อย ตำลึงถ้าข้าทำไม่ได้นอกจากบ้านที่ข้าจะยกให้พี่โจแล้ว ท่านจะทำอะไรกับข้าก็ได้ ฮะอ๋อ นี่ หนึ่งพันสองร้อย ตำลึงงั้นเหรอเจ้าล้อเล่นหรือไง อย่าไปฟังมันพูดจาเพ้อเจ้อมันแค่พูดให้ตัวเองมีชีวิตรอดก็เท่านั้น ตอนนี้เอาชีวิตข้าไปมันก็แค่ทำให้พี่โจสะใจแต่ถ้าข้าทำได้จริงล่ะได้กำไรสองร้อยตำลึงเงินสำหรับพี่โจที่เป็นเจ้าของบอลเงินเท่านี้ก็ต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แค่สองร้อยตำลึงข้าว่า หนึ่งพันห้าร้อยตำลึงฮะ พวกเจ้าสองคนเคยใช้เวลาตั้งสองปีเพื่อคิดแผนหลอกล่อให้ข้าไปเล่นการพนันจนหมดตัวรออีกแค่เดือนเดียวจะเป็นไรไป จะเจ้าบ้าไปแล้วหรือไง อย่าไปฟังคลมมันนะมันคิดใช้โอกาสนี้จะหนีหนี้การปล่อยมันไปในวันนี้วันข้างหน้ามันต้องสร้างปัญหาให้พวกเราแน่ ไปฆ่ามันซะ ก็ได้ก็ได้ ข้าก็อยากจะเห็นว่าเจ้ามีวิธีอะไรแต่อย่าคิดว่าจะหนีออกไปจากเมืองเฉิงอันได้ง่ายๆถ้าอีกหนึ่งเดือนเจ้ายังหาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ตำลึงเงินมาไม่ได้ละก็นอกจากบ้านหลังนี้ข้าก็จะเอาชีวิตเจ้าด้วย พวกเรากลับ หน่อยอย่าคิดว่าฉลาดแล้วจะล่อไปได้ตลอดเนาะ ข้าขอไม่ไปส่งนะ ส่งคนไปเฝ้าจับตาดูมันไว้ดูว่ามันคิดจะทำอะไรกันแน่ขอรับ แม้ว่ามันจะคิดทำอะไรก็เถอะข้าก็จะทำลายทิ้งให้หมด นี่เจ้าสมองเสียไปแล้วงั้นเหรอ หนึ่งพันห้าร้อยตำลึงหนึ่งเดือนนอกจากจะไปปล้นธนาคารแล้วข้ายังคิดไม่ออกเลยว่าเจ้าจะหามาได้ยังไง พี่สาวอย่าโกรธเลยนะ <laughs> เจ้าคิดว่าพวกมันจะได้เงินก้อนนี้ไปงั้นเหรอ หา พอเจ้าพวกนั้นรับปากก็เท่ากับติดกับแผนที่ข้าวางเอาไว้แล้ว แผน พวกเจ้าคอยดูเถอะอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้นอกจากข้าจะล้างหนี้ให้เกลี้ยงแล้วข้าจะทำให้พวกมันคืนสมบัติของข้าและยังต้องประเคนสมบัติของพวกมันทั้งหมดด้วย นี่เจ้า นี่เจ้าทำอะไรนะ น้องสาวเขาเป็นบ้าไปแล้วล่ะเจ้าไปกับข้าดีกว่าข้าจะพาเจ้าไปตามหาพี่ชายเองเฮ้ยเจ้าจะทำอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปสิ พี่สาวข้าไม่ไปคุณชายเขาเก่งมากเลยนะข้าเชื่อมั่นในตัวเขา เฮ้ย ก็ได้แต่ข้าอยากจะฟังความเห็นจากปากเจ้า สองคนเมื่อกี้นี้คนหนึ่งเจ้าเล่ห์คนหนึ่งจิตใจโหดเหี้ยมเป็นพวกที่ชอบทำให้ทุกอย่างวุ่นวายหนักกว่าเดิมเจ้าอยากจะให้พวกมันสิ้นเนื้อประดาตัวแต่จะทำยังไงล่ะ ก็เล่นกับความโลภที่พวกมันมียังไงล่ะข้าถามว่าแล้วเจ้านะจะทำยังไงให้พวกมันหมดตัว เพราะข้าโลภกว่าพวกมันยังไงล่ะเออ พวกเรามาหาเงินไปด้วยกันและลงโทษคนชั่วพวกนั้นไปด้วยปราบคนชั่วผดุงคุณธรรมกันเถอะ หนึ่งพันห้าร้อยตำลึงดูยังไงเจ้านี่ก็ไม่น่าลึงดูยังไงเจ้านี่ก็ไม่น่าจะหามาได้แต่เขาก็ดูมีความมั่นใจเหมือนเคยมีประสบการณ์มาแล้วเรื่องก่อนหน้านี้จะว่าไปห้าร้อยตำลึงเลยนะอีกอย่างเจ้าสองคนนั้นจะปล่อยเขาไปเหรอ ช่างเถอะเพราะเจ้าทำให้ข้าอยากรู้ว่าเจ้าจะเอาตัวรอดได้ยังไงแต่ถ้าสุดท้ายเจ้าทำไม่สำเร็จข้าจะจัดการพวกมันเองจะได้มีขาดทุน รับไป ช่างเป็นผู้หญิงที่ตรงไปตรงมาสักจริงที่โลกของฉันหาคนแบบนี้ไม่ค่อยจะเจอแฮะ หวังว่าความร่วมมือของเราจะผ่านไปได้ด้วยดีนะหุ้นส่วนอืม หวังว่าความร่วมมือของเราจะผ่านไปได้ด้วยดีนะพนักงานเบอร์หนึ่งของข้า อืม ข้าจะพยายามเจ้าค่ะ แล้วพวกเราจะต้องทำอะไรกันต่อ ต่อไปเราอาจต้องเหนื่อยกันหน่อยทั้งเตรียมซื้อเครื่องครัววัตถุดิบปรับปรุงร้านและต้องเตรียมใบปลิว เอาละทุกคนมาช่วยกันเถอะเวลามีน้อยด้วยรีบลงมือกันดีกว่าเจ้าข้า ข้าเป็นคนออกเงินนะทำไมข้าต้องทำด้วยล่ะ ข้าไม่ได้บอกสักหน่อยว่าหุ้นส่วนไม่ต้องออกแรงช่วยถ้าเจ้าอยากได้เงินเยอะๆก็ฟังแล้วทำตามที่ข้าบอกซะทำไมข้ารู้สึกเหมือนติดกับเจ้าด้วยล่ะเนี่ย นี่คือ เจ้าถังเหล็กนี่เอาไว้ทำอะไร แล้วของพวกนี้อีก ข้าท่องยุทธภพมาตั้งหลายปี ขึ้นเหนือล่องใต้ ทำไมข้าไม่เคยเห็นของพวกนี้เลย ให้ช่างเหล็กทำให้หน่อยสิ ให้ช่างไม้ทำมาให้ชุดหนึ่งนะ เจ้าค่ะ คุณชาย ร้านช่างไม้เหลียง โอ้ คุณชาย เหล่าไม้แบบนี้มันช้านะเจ้าคะ เราจะทำทันกันหรือเปล่า ก็ช้าจริงๆนั่นแหละ ถ้าเป็นโลกนู้นละก็ เออ บ้านเก่าของข้านะ แค่เอาไม้ไผ่ใส่เข้าไปในกล่องเท่านั้นแหละ อีกทางก็จะมีไม้เสียบออกมาเลย ทำแบบนี้มันช้าจะตายไป ดูข้านี่ ย่า เอ๊ะ ฮึม สุดยอดไปเลย เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เอ๊ะ เมื่อกี้มีไม้ไผ่สองแผ่นไม่ใช่เหรอ งั้นเหรอ บางทีเจ้าอาจจะตาฝาดไปก็ได้ ฮึม งั้นเจ้าก็ทำเลยนะ เดี๋ยวพวกข้าไปซื้อวัตถุดิบกับเครื่องปรุงก่อน เจ้านี่ เอาทั้งเงินข้าแถมยังใช้แรงงานข้าอีก แบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกัน คลังเก็บของตระกูลหลิว พังไม่เป็นท่า เริ่มเก็บกวาดกันได้ เจ้าค่ะ ฮะ ครั้งนี้ไม่ว่ายังไงข้าก็จะไม่ทำเด็ดขาด เฮ้ย เจ้าโง่เอ้ย ต้องราดน้ำก่อนสิ ไม่งั้นฝุ่นก็คลุ้งเต็มบ้านไปหมด ข้าลงมือเอง สองวันต่อมา หมาล่าตระกูลหลิว ไม่ใช่ว่าตระกูลหลิวล้มละลายไปแล้วเหรอ ทำไมถึงมาเปิดธุรกิจใหม่ได้อีกล่ะ หมาล่าตระกูลหลิว หมาล่าคืออะไรกัน พวกเขาไม่ได้ทำคลังสินค้าเหรอ เฮ้ย เจ้านั่นมันจะไปทำธุรกิจอะไรเป็น วันๆเอาแต่เที่ยวเล่นกินกินนอนนอนมันก็แค่โชคดีเกิดมาบ้านรวย แต่ตอนนี้คงจะหมดหนทางแล้ว ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีอะไรจะกินละมั้ง คิดคิดดูแล้วก็น่าสงสารนะ นั่นสิ นายน้อย สองวันวันนี้เจ้านั่นเอาแต่ทำเรื่องแปลกๆ ข้าดูไม่ออกเลยจริงๆครับ แน่นอนละก็เจ้าไม่เคยทำการค้าขายเจ้าก็ต้องไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ว่ามันจะทำอะไรขอแค่ทำเกี่ยวกับอาหารมันไม่มีทางลอดเงื้อมือของข้าไปได้แน่ การเปิดร้านอาหารมันเป็นธุรกิจเก่าแก่ของตระกูลซูของข้านะ ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมกันแล้วหรือยัง พร้อมแล้วเจ้าค่ะเท่าแก อืม ทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาพี่ป้าน้าอาทั้งหลายวันนี้หมาล่าตระกูลหลิวเปิดร้านเป็นวันแรกนะขอรับของทานเล่นรสชาติเผ็ดชาเป็นเอกลักษณ์ราคาย่อมเยามีของให้เลือกทานมากมายเลย ทุกท่านเชิญรับชมก่อนเจ้าค่ะ น้ำซุปพร้อมแล้วหรือยังเรียบร้อย เปิดหม้อได้เลย นั่นอะไรนะของกินเหรอน่ากินจังว้าวหอมมากเลย โอ้หอมจริงๆด้วยกลิ่นลอยมาถึงนี่เลยของชั้นต่ำก็แค่เอาเครื่องเทศมาผสมกันมั่วๆทั้งโป๊ยกั๊กอบเชยยี่ลาแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมู แต่ก็ดึงดูดพวกคนไม่มีรสนิยมได้จริงๆดูเหมือนมันจะคิดวางแผนมาแล้ว หรือว่ามันคงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้หรอก ไม่ได้เอาพรสวรรค์ด้านการค้าจากพ่อของมันมาเลยนี่คงจะเป็นจุดจบของตระกูลหลิวแล้วล่ะ เพราะมันได้ทำพลาดครั้งใหญ่ไปแล้ว ทุกท่านเนื่องจากวันนี้ร้านเปิดเป็นวันแรก ทุกท่านสามารถมารับบัตรลองชิมฟรีได้ที่น้องหลิงหลานพนักงานของเราได้เลยนะขอรับได้รับหม่าล่าทานฟรีหนึ่งชุด โอ้ มีเรื่องดีๆอย่างนี้ด้วยเหรองั้นขอลองกินดูหน่อยสิขอข้าหนึ่งใบข้าเอาด้วยหนึ่งใบ ได้กันทุกคนนะเจ้าคะใจเย็นๆนายน้อยคคนไปร้านนั้นเยอะเลยทำยังไงกันดีขอรับจะตื่นเต้นทำไม รอดูต่อไปก่อน โต๊ะหนึ่งได้แล้ว โต๊ะหนึ่งมาแล้วเจ้าค่ะ โต๊ะเต็มเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คนฝั่งตรงข้ามเอาแต่จ้องเจ้าใหญ่เลย เรื่องแค่นี้ในสายตาเขาก็แค่เรื่องของเด็กเล่นขายของพวกเขาคงจะคาดเดาอะไรไว้บ้างแล้วละตอนนี้คงจะน่านั่งขำพวกเราอยู่ หาขำเนี่ยนะแต่ทุกคนเขาก็กินกันอย่างอร็ดอร่อยไม่ใช่เหรอ คอยดูต่อไปเถอะเพราะนี่มันไม่เกี่ยวกันเลย ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนไม่รู้จักเรียนรู้อะไรเลยใช้วิธีแก้เผ็ดแบบง่ายๆมันก็ไม่สนุกสิ เรื่องสนุกสนุกยังไม่ได้เริ่มขึ้นเลย เท่าแกเอามาอีกชามเพิ่มเต้าหู้เพิ่มวุ้นเส้นเอาเผ็ดชานะได้เลยรอสักครู่นะขอรับ ครึ่งวันผ่านไป เฮ้ยไหนที่สุดคนก็น้อยลงสักที ตอนนี้เราหาเงินกันได้เท่าไหร่แล้วหรอ คนที่สั่งเพิ่มหลังจากกินฟรีมีน้อยมากเลยนะเจ้าคะ สองร้อยสามสิบหกเบี้ย หา แค่นี้เนี่ยนะ แบบแบบนี้ไม่มีทางหาเงินได้ครบภายในหนึ่งเดือนแน่เลยเจ้าค่ะ นายน้อย เพิ่งจะครึ่งวันคนก็เริ่มน้อยลงแล้วขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าก็มันถึงขีดจำกัดแล้วยังไงล่ะ ผู้คนที่มามุงดูมีอยู่สามประเภท แบบแรกคือคนที่ใช้แรงงาน ชอบเรื่องบันเทิงและเรื่องใหม่ๆ สามารถสนทนากันได้เป็นวันๆ หากมีของกินฟรี พวกเขาก็ต้องอยากลองกันอยู่แล้ว แต่ราคาไม้ละหนึ่งเบี้ยกินสิบไม้ก็ไม่อิ่ม พวกเขาเน้นกินข้าวชามใหญ่ๆกับผักดองมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อกินของฟรีเสร็จก็กลับเลย อย่างนี้นี่เอง ยังมีอีกแบบนะ พวกคุณชายหรือพวกนักเรียนที่มีเงินและมีเวลาว่าง ที่ชอบเที่ยวเล่นหรือคนที่นัดกันออกมาเดินเล่นเพื่อฆ่าเวลา กลุ่มคนพวกนี้ไม่อยากอยู่ร่วมกับกลุ่มคนพวกแรกนักหรอก บางทีอาจจะเข้ามาชิม แต่ก็ไม่ได้นั่งอยู่นาน คนพวกนี้มักจะชอบไปนั่งกินนั่งดื่มและใช้จ่ายที่โรงน้ำชา หอเก้าชั้นสวยๆ หรือหอนางโลม เพื่อหาความสุขเพลิดเพลินมากกว่า ของพวกนี้อย่างมากก็แค่ทำให้พวกเขาอยากรู้อยากลอง บางคนก็อาจจะยอมเสียเงินซื้อชิม แบบสุดท้ายคือพวกสาวๆกับสาวใช้ที่เดินเล่นอยู่แถวๆนี้ แต่ว่า พวกนางจะไม่ชอบไปนั่งกินในที่ที่มีบุรุษเยอะเช่นนั้นหรอก ฮ่าฮ่าอย่างนี้พวกมันก็หมดหนทางแล้วสินะ แน่นอน เจ้าไม่เห็นเหรอ คนพวกนั้นก็แค่เข้ามานั่งดื่มชาพูดคุยกันก็เท่านั้น สั่งมากินแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ มองดูเหมือนคนนั่งเต็มร้าน แต่ที่จริงแล้วเป็นเพราะคนข้างนอกอัดเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกมันไม่ได้เงินเยอะนักหรอก โถ่เอ้ย ของแค่นี้ต้องให้ข้าเข้าแถวรอนานขนาดนี้เลยเหรอ